สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง One One Do Series วันนี้เราจะมาฟังสปอยเรื่อง ถึงแม้ใจฉันรักเธอ แล้วใจเธอล่ะรักฉันบ้างไหม ตอนที่ 7 และ 8 กันต่อเลยนะคะ ไปลุ้นกันต่อว่ารักสามเศร้า เราสามคนของซาคาเอะ มินาโตะและโซงะคุงนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ใครจะอกหัก แล้วใครจะสมหวัง ไปรอฟังกันต่อได้ในเรื่องเลยนะคะ แต่ก็เช่นเคย ก่อนที่จะไปฟังสปอยกันนั้น อย่าลืมแวะกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ จากความเดิมในตอนที่แล้วโซงะคุงที่ตั้งใจทำงานให้เสร็จทันเวลาเดทกับซาคาเอะจนเขาเกือบจะไปตามนัดได้ทันอยู่แล้วทำให้โดนนางรุ่นน้องตัวดีทำเสียแผนซะก่อนโซงะคุงต้องจำใจโทรไปยกเลิกนัดกับซาคาเอะทำเอาซาคาเอะแอบนอยอยู่เงียบๆคนเดียวที่วันนี้ก็ถูกโซงะคุงเทเหมือนเดิมอีกแล้วแต่จู่ๆมิสกิดันโผล่พูดเข้ามาหาที่ร้านซะอย่างนั้นแถมพอได้ยินว่าซาคาเอะถูกโซงะเทมาเขารู้สึกโมโหมากจนห้ามตัวเองเอาไว้ไม่อยู่เลยตัดสินใจว่าจะเข้าไปจูบซาคาเอะเพราะหวังว่าจะแย่งซาคาเอะกลับคืนมาให้ได้ในจังหวะที่มิสกิกำลังจูบซาคาเอะอยู่นั้นซาคาเอะก็ห้ามเอาไว้ได้ซะก่อนบอกว่าเมื่อกี้เขาแค่เผลอหวั่นไหวไปแป๊บหนึ่งแต่ตอนนี้น่ะเขาได้สติแล้วพร้อมกับรีบลุกเดินหนีมิสกิไปมิสกิก็ไม่ยอมในเมื่อเขาตั้งใจจะเดินหน้าแล้วแล้วก็เขาจะไม่ยอมถอยกลับไปอย่างเด็ดขาดเขาจะทำให้หัวใจของซาคาเอะกลับมาเต้นให้กับเขาให้ได้ส่วนทางด้านของโซงะคุงก็กำลังเคร่งเครียดกับการแก้ปัญหาให้กับนางรุ่นน้องตัวดีจนในที่สุดก็สามารถแก้ปัญหาได้จนสำเร็จโซงะที่ไม่อยากให้รุ่นน้องทำงานผิดพลาดแบบนี้อีกเลยแนะนำไปว่าให้ลองพูดคุยทำความเข้าใจกับคนรอบข้างบ้างก็ดีนะและพอคำแนะนำของโซงะคุงทำให้รุ่นน้องรีบเข้าไปขอโทษหัวหน้าทีมและสามารถตีสนิทกับเพื่อนร่วมงานได้สำเร็จหลังจากเคลียร์เรื่องงานจบลงแล้วโซงะคุงรีบมาหาซาคาเอะที่ร้านทันทีเพราะเขาอยากรีบมาขอโทษที่ผิดนัดกับซาคาเอะคุงไปในวันนั้นแต่ยังไม่ทันจะได้พูดเคลียร์อะไรกันมิสกิก็เข้ามาแทรกกลางซะก่อนพร้อมบอกอย่างหน้าไม่อายว่าจะขอนั่งฟังด้วยก็แล้วกันโอ้โห skill ด้านหนาโนหนึ่งของจริงแต่โซงะคุงก็ไม่ได้ติดใจอะไรเขาอยากรีบเคลียร์ปัญหากับซาคาเอะคุงมากกว่าเลยมองข้ามเรื่องของมิสกิไปแต่ไม่รู้ว่าดวงซวยหรืออะไรกันแน่คนมาขัดเก่งซะเหลือเกินเลยแม่เอ้ยคราวนี้เป็นนางรุ่นน้องตัวดีอีกแล้วที่เขามาในสภาพเมาแอพร้อมพูดแพร่มไปเรื่อยว่าอีก1 ปีนี้โซงะคุงต้องกลับโตเกียวแล้วอือหือชิบหายกันหมดเลยครับงานนี้เรื่องเก่ายังไม่ทันเคลียร์ประเด็นใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับหัวจะปวดซาคาเอะได้ยินก็ปรี๊ดแตกสิครับบอกว่าเป็นความจริงหรือเปล่าที่โซงะคุงจะต้องกลับโตเกียวแล้วโซงะคุงก็พยายามอธิบายว่าเขาตั้งใจจะบอกแล้วแต่ไม่มีโอกาสซาคาเอะก็ไม่เชื่อเพราะว่ามีเวลาบอกตั้งหลายครั้งแต่โซงะคุงเลือกที่จะไม่บอกเขาเองซะมากกว่ามิสกิที่ทนฟังมานานเขารีบพูดแทรกขึ้นมาทันทีไว้จบแค่นี้ซะเถอะอย่าเอาความรู้สึกของซาคาเอะมาล้อเล่นอีกเลยเพราะตอนนี้ซาคาเอะมีเขาอยู่แล้วเพราะงั้นโซงะคุงไม่จำเป็นอีกต่อไปพูดจบมิสกิก็รีบดึงตัวซาคาเอะให้ออกไปกับเขาทันทีทิ้งให้โซงะคุงยืนมึนงงด้วยความสับสนเขาไม่รู้ว่าควรเริ่มเคลียร์ปมปัญหานี้ที่ตรงไหนดีและก็เป็นหน้าที่ของเพื่อนดีเด่นอย่างคานาเมะอีกเช่นเคยที่มารับหน้าที่คอยรับฟังปัญหาหัวใจให้กับซาคาเอะอีกแล้ว คานาเมะให้คำแนะนำไปว่าไม่ว่าจะเข้าใจผิดเรื่องอะไรกันก็ควรไปคุยกันให้ดีๆไม่ใช่มามัวแต่หลบหน้ากันไปมาแบบนี้ซาคาเอะเองก็เข้าใจดีแต่เขาทนไม่ได้ที่โซงะคงไม่ยอมบอกเรื่องสำคัญแบบนี้กับเขาคานาเมะเห็นว่าเพื่อนน่าจะนอยไม่เลิกเลยอยากพาไปเปลี่ยนบรรยากาศที่คาเฟ่สุดกิ๊บเก๋นั่นก็คือคาเฟ่ที่มิสกิทำงานพิเศษอยู่นั่นเองจ้าหลังจากที่ได้ทำอะไรบ้าๆบอๆด้วยกันแล้วทำให้ซาคาเอะหายเซ็งไปได้นิดหน่อยและจังหวะนรกก็มาอีกแล้วพอในขณะที่ซากาเอะกำลังเล่นขี่คอกับมิสกิอยู่นั้นจู่ๆโซงะคุงก็เดินผ่านมาเห็นพอดี ใครปล่อยคิวฟะเนี่ยโซงะคุงไม่อยากจะปล่อยให้ซากาเอะเข้าใจผิดอีกเลยอยากขอเวลาคุยกับซากาเอะอีกสักครั้งจะได้ไหมแต่มิสกิกลับรีบโผล่ขึ้นมาขัดซะก่อนพร้อมกับย้ำคำเดิมกลับไปว่าตอนนี้ซากาเอะมีเขาอยู่แล้วเพราะงั้นไม่มีที่ว่างให้โซงะคุงอีกต่อไปพอพูดจบมิสกิก็รีบเข้าไปจูงซากาเอะให้เดินหนีไปอย่างรวดเร็วแต่โซงะคุงไม่ยอมแพ้เขาพยายามจะรั้งตัวซากาเอะเอาไว้ให้ได้มิสกิที่กลัวว่าซากาเอะนั้นจะใจอ่อนเลยเข้าไปตอกย้ำกับโซงะคุงอีกรอบว่าถ้าโซงะยังเตรียมใจยอมรับตัวตนของซากาเอะไม่ได้ก็ยอมแพ้ไปซะเถอะจากนั้นมิสกิก็เดินกลับมาหาซากาเอะอีกครั้งพร้อมพูดว่าอย่าหันกลับไปหาโซงะคุงอีกเลยมาเริ่มต้นใหม่กับเขาที่ตรงนี้เถอะเหมือนกับที่ครั้งแรกที่เขาเจอกันเถอะนะซากาเอะที่กำลังสับสนและทำใจเรื่องโซงะคุงกลับโตเกียวไม่ได้เขาเลยใจอ่อนยอมเดินตามมิสกิกลับไปโซงะคุงได้แต่มองตามด้วยความเสียใจที่สุดท้ายแล้วเขาก็รั้งตัวซากาเอะเอาไว้ไม่ได้โซงะคุงที่ไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อไปหรือควรหยุดอยู่แค่นี้เขาเลยเลือกที่จะทำงานอย่างเดียวเพราะไม่อยากจะคิดฟุ้งซ่านเรื่องของซาคาเอะอีกแล้วซึ่งหลังจากวันนั้นโซงะคุงก็ไม่ได้มาหาซาคาเอะที่ร้านอีกเลยส่วนซาคาเอะเองก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติโดยมีมิสกิคอยมาช่วยงานที่ร้านเหมือนเดิมแต่ในใจลึกๆแล้วซาคาเอะก็ยังคงคิดถึงโซงะคุงอยู่ทุกวันพอได้ยินจากหัวหน้าของโซงะคุงว่าช่วงนี้โซงะคุงนอนซมอยู่ที่บ้านเพราะป่วยหนักแล้วพอมาเห็นข้อความจากโซงะคุงที่ส่งมาบอกว่าอยากเจอมันก็ทำให้ซาคาเอะรู้ได้ในทันทีว่าเขานั้นยังคงชอบโซงะคุงอยู่มากๆเขาไม่รีรอใดๆรีบมุ่งตรงไปหาโซงะคุงที่บ้านทันทีและมันก็ทำให้มิสกิรู้ตัวว่าตอนนี้หัวใจของซาคาเอะไม่มีพื้นที่เหลือให้เขาอีกแล้วจริงๆพอซาคาเอะมาถึงก็เห็นว่าสภาพของโซงะคุงนั้นดูอิดโรยมากเขาเลยอาสาจะทำโจ๊กให้กินแต่โซงะอยากเคลียร์กับซาคาเอะให้รู้เรื่องก่อนเพราะเขาไม่อยากปล่อยให้เวลาสูญเปล่าอย่างที่ผ่านๆมาอีกแล้วซาคาเอะที่เห็นว่าโซงะคุงมุ่งมั่นมากเขาเลยยอมทำตามที่โซงะคุงต้องการโซงะคุงรีบพูดความรู้สึกทุกอย่างออกไปว่าตั้งแต่ที่ซาคาเอะบอกชอบเขาเขาคิดเรื่องนี้มาโดยตลอดว่าตกลงแล้วเขาคิดกับซาคาเอะยังไงกันแน่แต่เขาคิดยังไงก็คิดไม่ออกสักทีซาคาเอะได้ยินก็เข้าใจผิดเขาคิดว่าโซงะคุงไม่ชอบตัวเองเลยอยากจะขอเป็นแค่เพื่อนก็ได้แต่โซงะคุงรีบปฏิเสธบอกว่าเขาไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนกับซาคาเอะสักหน่อยเพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขานั้นชอบซาคาเอะมากจริงๆเพราะงั้นต่อจากนี้ไปช่วยคบกับเขาด้วยเถิดนะซาคาเอะได้ยินก็ดีใจมากรีบพุ่งตัวเข้าไปกอดโซงะคุงเอาไว้แน่นบอกว่าห้ามพูดจาล้อเล่นอีกนะไม่งั้นเขาจะได้โกรธจริงๆแน่โซงะคุงได้ยินก็หัวเราะออกมาบอกว่าเขาไม่พูดแบบนั้นอย่างแน่นอนซาคาเอะได้ยินก็โล่งใจที่ในที่สุดสิ่งที่เขาเฝ้ารอคอยมาตลอดนั้นก็เป็นจริงสักที หลังจากเคลียร์เรื่องราวทุกอย่างลงตัวแล้วซาคาเอะก็ไปทำโจ๊กให้คุณแฟนกินพร้อมกับบริการป้อนให้อย่างดียิ่งพอมาเห็นคุณแฟนถอดแว่นออกมายิ้มให้ซาคาเอะก็ถึงกันหลงไม่ไหวชมว่าน่ารักอย่างนู้นอย่างนี้พร้อมกับจะเข้าไปจุ๊บสักหนึ่งทีแต่ก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าโซงานั้นป่วยอยู่งั้นอดไปก่อนก็แล้วกันแต่โซงากลับไม่คิดอย่างนั้นเพราะเขารีบเข้าไปจุ๊บซาคาเอะเองซะเลยทำให้ทั้งคู่ตกอยู่ในห้วงแห่งความรักที่มีแต่เราสองและนับจากวันนั้นทั้งคู่ก็ต่างเริ่มใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขและก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาทำลายความสัมพันธ์ของพวกเขาได้อีกแล้วแล้วก็ผ่านมา1สัปดาห์แล้วหลังจากที่ซาคาเอะกับโซงะคุงได้ตกลงคบกันอย่างเป็นทางการแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ต่างราบรื่นไปได้ด้วยดีจนได้คันดาจังมาพูดเตือนสติว่าโซงะคุงใกล้จะกลับโตเกียวแล้วถ้าความสัมพันธ์กับซาคาเอะยังไม่พัฒนาไปไกลกว่านี้แล้วก็อาจจะไม่ทันการก็ได้โซงะคุงได้คำแนะนำมาจากคันดาจังเขาเลยอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับซาคาเอะให้มากกว่าเดิมโดยการเริ่มจากการขอจับมือกับซาคาเอะแต่ซาคาเอะกลับบ่ายเบี่ยงทำท่าทางเหมือนไม่อยากจะจับมือด้วยทำให้โซงะคุงรู้สึกเฟลมากได้แต่เก็บความน้อยใจเอาไว้คนเดียวเท่านั้นยังไม่พอโซงะคุงยังพยายามหาโมเมนต์หวานๆร่วมกันกับซาคาเอะโดยการถ่ายรูปคู่กันตอนออกกำลังกายแต่ซาคาเอะที่ยังไม่ทันตั้งตัวทำให้ภาพที่ออกมานั้นดูเขาไม่มีความสุขเอาซะเลยโซงะคุงเห็นเลยน้อยใจรอบสองพอดูเหมือนว่าซาคาเอะจะไม่อินกับเรื่องที่เขาทำเลยสักอย่างซาคาเอะเองก็สังเกตเห็นความผิดปกตินี้เขาเลยหาโอกาสถามโซงะคุงว่าภรรยาเก่าของโซงะคุงเป็นคนยังไงพอเขาจะได้แอบเอาข้อมูลมาปรับใช้กับตัวเองบ้างโซงะคุงก็เล่าให้ฟังอย่างไม่ปิดบังว่าอดีตภรรยาของเขานั้นเป็นคนที่ตรงไปตรงมาและเป็นคนคิดบวกสมัยก่อนตอนที่พวกเขายังอยู่ด้วยกันนั้นมักจะคอยนั่งคุยปรับความเข้าใจกันเสมอเรียกได้ว่าเป็นการระดมสมองเลยก็ว่าได้ซาคาเอะพอได้รับข้อมูลมาแล้วเขาตัดสินใจได้ในทันทีว่าตัวเองจะพยายามเปลี่ยนแปลงให้เป็นซาเอโกะเบอร์2ให้ได้ส่วนทางด้านโซงะคุงก็ไม่ได้ต่างกันเขาพยายามเรียนรู้ตัวตนของซาคาเอะโดยการเข้าไปห้องซาวน่าที่ซาคาเอะชอบไปมากที่สุดจนได้มาเจอกับคานาเมะที่บังเอิญมาซาวน่าที่นี่พอดีคานาเมะตกใจหนักมากไม่คิดว่าหนุ่มเรียบร้อยอย่างโซงะคุงจะชอบกิจกรรมแบบนี้ด้วยโซงะคุงได้โอกาสเลยตีสนิทปรึกษาเรื่องซาคาเอะกับคานาเมะซะเลยจนเขาได้ข้อมูลสำคัญกลับมาว่าซาคาเอะนั้นเป็นคนชอบพูดตามความรู้สึกถ้าอยากพัฒนาความสัมพันธ์ต้องเป็นคนที่พูดความรู้สึกทุกอย่างออกไปตรงๆโซงะคุงเลยตัดสินใจแล้วว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเขาจะพูดกับซาคาเอะไปตรงๆแต่กลับกลายเป็นว่าซาคาเอะพยายามเลียนแบบวิธีการของเขากับภรรยาเก่าโดยการนั่งพูดคุยระดมสมองกันโซงะคุงเห็นความพยายามของซาคาเอะเขาเลยไม่อยากจะขัดได้แต่ปล่อยเลยตามเลยไปอย่างนั้นแต่พอทำไปเรื่อยๆกลับพบว่าตอนนี้พวกเขาไม่ได้พูดความรู้สึกทุกอย่างออกมาตรงๆได้แต่พูดแต่เหตุและผลเพียงอย่างเดียวมันเลยเป็นชนวนเหตุทำให้ซาคาเอะกับโซงะคุงทะเลาะกันจนได้เพราะต่างคนก็ต่างไม่พูดสิ่งที่รู้สึกหรือสิ่งที่ไม่พอใจออกมาเลยทำให้ทั้งคู่ไม่เข้าใจกันสักทีซาคาเอะเครียดหนักมากถึงขั้นเก็บเอาไปฝันว่าตัวเองนั้นกลายเป็นผีตัดกะแบบภรรยาเก่าของโซงะคุงไปซะแล้วซาคาเอะเลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความกลัวจนเห็นว่าคานาเมะนั่งรออยู่พอดีซาคาเอะก็ทนไม่ไหวเลยระบายกับเพื่อนไปว่าเขาเปลี่ยนตัวเองเป็นซาเอโกะเบอร์2ไม่ได้เขารู้สึกอึดอัดมากอยากพูดระบายทุกอย่างออกไปตรง รงๆคานาเมะได้ยินก็งงบอกว่าเมื่อวันก่อนโซงะคุงเพิ่งมาปรึกษากับเขาเองบอกว่าอยากเผชิญหน้ากับซาคาเอะอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่พูดคุยกันด้วยเหตุผลสักหน่อยซาคาเอะได้ยินก็เข้าใจทันทีว่าตัวเขาเองนั่นแหละที่คิดไปเองคนเดียวว่าโซงะคุงต้องการพูดคุยด้วยเหตุผลทั้งๆที่เขาไม่เคยถามโซงะคุงเลยด้วยซ้ำว่าต้องการคุยแบบนี้ไหมซาคาเอะตั้งสติได้เลยรีบไปดักรอโซงะคุงที่หน้าบ้านทันทีทำให้ทั้งสองคนได้มีโอกาสพูดคุยปรับความเข้าใจกันใหม่ซาคาเอะอยากให้โซงะคุงพูดระบายความในใจออกมาทั้งหมดเลยชวนไปเล่นแคสบอลเพื่อผ่อนคลายอารมณ์บอกว่าถ้าอยากพูดหรือระบายอะไรก็ให้บอกผ่านการปาบอลนี้มาได้เลยโซงะคุงไม่รอช้ารีบพูดออกไปทันทีว่าเขาไม่พอใจเรื่องการไม่ยอมจับมือกับเรื่องไม่ยอมให้ถ่ายรูปคู่ด้วยซาคาเอะได้ยินก็อธิบายกลับไปว่าตอนนั้นเขาแค่เขินแต่ถ้าโซงะคุงอยากจับแล้วก็เขาก็จัดให้ได้ส่วนเรื่องการถ่ายรูปที่เขาทำสีหน้าไม่ดีนั้นมันเป็นเพราะโซงะคุงถ่ายรูปอย่างกระทันหันเกินไปถ้าวันหลังอยากจะถ่ายอีกแล้วก็ให้ส่งสัญญาณบอกเขาก่อนเขาจะตั้งใจยิ้มให้แบบหล่อๆอย่างแน่นอนเพราะงั้นต่อจากนี้ไปถ้าโซงะคุงอยากพูดหรือรู้สึกแบบไหนก็ให้เปิดเผยออกมาได้หมดเลยต่อให้ต้องทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะเขานั้นจะทำให้กลับมาคืนดีต่อกันให้เยอะๆเองโซงะคุงได้ยินก็รีบวิ่งเข้าไปกอดซาคาเอะอย่างรวดเร็วพร้อมบอกว่าเงินในกระปุกออมสินที่เคยหยอดค่าปรับเอาไว้ด้วยกันนั้นให้เอามาซื้อไวน์ฉลองคืนดีด้วยกันเถอะนะซาคาเอะเองก็เห็นด้วยรีบพาโซงะคุงไปจัดปาร์ตี้ฉลองคืนดีด้วยกันต่อที่ร้านโซงะคุงที่ไม่อยากปล่อยให้เวลาล่วงเลยผ่านไปอย่างน่าเสียดายเขาเลยบอกความรู้สึกทุกอย่างออกไปว่าตั้งแต่ที่ซาคาเอะมาสอนเขาทำทาโกยากิที่บ้านมันทำให้เขานึกถึงคำพูดของอดีตภรรยาขึ้นมาทันทีที่เธอบอกว่าอยากให้เขาหาคนที่คอยพึ่งพามาได้อยู่ข้างๆตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็รู้แล้วว่าคนคนนั้นจะต้องเป็นซาคาเอะอย่างแน่นอนเพราะงั้นเขาไม่อยากปล่อยซาคาเอะหลุดมือไปอีกแล้วดังนั้นวันนี้เขาอยากจะขอนอนฟูกเดียวกับซาคาเอะจะได้ไหมซาคาเอะได้ยินก็ตาลุกวาวเพราะมันหมายความว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะก้าวกระโดดไปไกลมากๆและในเมื่อทั้งคู่ได้ตกลงที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์กันแล้วพวกเขาค่อยๆบรรจงจูบกันอย่างอ่อนโยนก่อนที่จะค่อยๆประสานกายแนบชิดกันอย่างช้าๆเป็นอย่างนั้นแทบทั้งคืนแล้วก็ถึงเช้าวันต่อมาทั้งคู่ได้นอนหลับอยู่บนฟูกเดียวกันอย่างมีความสุขก่อนที่โซงะคุงจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์มือถือที่มีคนโทรเข้ามาหาเขาพอดีพอกดรับสายก็รู้ว่าคนที่โทรเข้ามานั่นก็คือซาเอโกะภรรยาเก่าของเขานั่นเองเธอพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกับโซงะคุงก่อนที่จะบอกว่ามีเรื่องจะคุยต่อหน้ากับโซงะคุงด้วยเพราะงั้นในเร็วๆนี้เธอจะไปหาโซงะคุงที่โอซาก้านะโซงะคุงได้ยินก็ตกใจเพราะไม่รู้ว่าซาเอโกะจะมาคุยเรื่องอะไรกันแน่เขาได้แต่เก็บครุ่นคิดความสงสัยเอาไว้คนเดียวความสัมพันธ์ของซากาเอะกับโซงะคุงนั้นเพิ่งจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีคราวนี้จะมีตัวแปรไหนเข้ามาสั่นคลอนความสัมพันธ์ของพวกเขากันนะแล้วทั้งคู่นั้นจะคบกันได้รอดจนจบไหมมาตามลุ้นและให้กำลังใจคู่นี้กันต่อได้ในตอนจบคลิปหน้านะคะ จบกันไปแล้วจ้ากับตอนที่ 7 และ 8 เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกับการฟังสปอยกันหรือเปล่าใครที่อยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วคู่ของซาคาเอะกับโซงะคุงนั้น จะจบลงแบบ happy ending หรือเปล่านั้น ต้องไปคอยติดตามฟังสปอยตอนจบในคลิปหน้ากันให้ดีๆเลยนะคะ รับรองว่าไม่นานเกินรออย่างแน่นอนช่วยอดใจรอกันสักนิดนึงนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้นั้นไอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกไลค์และทุกคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจมาให้ไอเสมอนะ รักเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมจ้า บ๊ายบาย